ฝนตกหนักทำให้มีน้ำท่วมชุมชนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ของโรงงานวินโพรเสสในจังหวัดระยองนะคะ ชาวบ้านบริเวณนั้นกำลังกังวล เพราะว่ากากของเสียและน้ำปนเปื้อนมลพิษยังไม่ถูกกำจัดออกไปค่ะ จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
กว่า สาม เดือนหลังเหตุเพลิงไหม้โรงงานวินโพรเสส ตำบลบางบุตร จังหวัดระยอง ซากความพังพินาศและกากของเสียยังคงอยู่ และเข้าสู่ช่วงหน้าฝนที่เสี่ยงต่อการรั่วไหลของสารเคมี เรื่องการจัดการ ชาวบ้านไม่ได้รับการสื่อสารความคืบหน้า มูลนิธิบูรณะนิเวศและเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบ จึงได้จัดเวทีสาธารณะรวมพลังร่วมกันแก้ไขฟื้นฟูเยียวยาหนองพะวา ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้หน่วยงานราชการสื่อสารความคืบหน้าและแนวทางแก้ไขปัญหา
ตัวแรกคือค่า พี เอช หรือว่าค่าความเป็นกรดด่าง พอเรามาดูเราก็จะพบว่าทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินบริเวณโรงงานวินโพรเสสลงมาถึงจุดบริเวณสระหนองพะวาเนี่ยค่ะ มีความเป็นกรดตลอดแนวเลย อ่ะทีนี้ค่าต่อไปที่จะพูดถึงก็คือค่า ที ดี เอส ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือค่าของแข็งที่ละลายน้ำทั้งหมด หรือว่าเรียกว่าปริมาณสารทั้งหมดที่ละลายอยู่ในน้ำ คือปกติแล้วน้ำบาดาลเราอนุญาต ให้น้ำที่เหมาะสมกับการบริโภคอ่ะไม่ควรเกิน หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร แต่ว่าในพื้นที่นี้ที่เราพบค่า ที ดี เอส สูงสุดคือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร
ความกังวลเร่งด่วนตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของฤดูฝนที่กำลังมาถึง ซึ่งหากฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง น้ำในบ่อดำที่ปนเปื้อนสารเคมีอันตรายเสี่ยงที่จะไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่ของชาวบ้าน
เขาตั้งคันเพื่อกันน้ำ เสียหรือว่าน้ำจากกากสารพิษของโรงงานนะครับที่ไม่ให้ลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะตอนนี้บ่อดำเหลืออีกสามเมตรห้าสิบ น้ำจะเต็มนะครับ ซึ่งเป็นบ่อที่สารพิษเข้มข้น ส่วนบ่อสองตอนนี้น้ำล้นแล้วครับอีกไม่นาน น้ำจะทุ่งถูกแตกลงไป ลงไปบ่าลงไปข้างล่างสู่แม่น้ำระยองอย่างแน่นอน ผมอยากทราบถึง แนวทางว่าคุณได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วหรือว่าคุณติดขัดอะไรคุณทำให้ชาวบ้านได้รับ ความ ไว้วางใจไปถึงระดับไหนแล้วในการแก้ปัญหาที่จะเอา ขยะกากสารพิษต่างๆออกไปจากตำบลเราและแนวทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวตำบลบางบุตรเรา ไปถึงไหนแล้วครับและปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณจะแก้อย่างไรครับ
Epigram news รายงาน